สวัสดีค่ะ วันนี้ P'TEM เอาความน่ารักมาฝากนะคะ ความน่ารักของเด็กๆนักเรียนนะคะ โรงเรียนที่ P'TEM ทำงานอยู่นะคะ เป็นโรงเรียนขนาดเล็กนะคะ โรงเรียนบ้านคำชะอีนั่นเองนะคะ ตำบลนานาด อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนมค่ะ พี่เต็มจะมาให้ดูว่าความจับปูใส่กระด้งนะคะ <laughs> เป็นยังไง ที่จริงแล้วนักเรียนของเรานะคะ มีทั้งหมดแค่ สี่สิบเอ็ด คนทั้งโรงเรียนนะคะ ทุกคนค่ะ ก็จะมีความวุ่นวายพอสมควรนะคะ ด้วยความว่านักเรียนน้อยนะคะ นี่เราก็จะกำลังซ้อมขบวนพาเหรดนะคะ เพื่อเป็นการเตรียมการในการแข่งกีฬาเครือข่ายอุ่มเม่านานานะคะ มาดูดรัมเมเยอร์ของเรานะคะ ก็จะเป็นเด็กนักเรียนชั้นป
ไม่ต้องย่ำหนูนะไม่ต้องย่ำ
สาม นะคะนักเรียนของเรา
ถือป้ายนะไม่ต้องย่ำ
มีแค่นี้นะคะผู้หญิงจะมีถึงแค่ปสามนะคะ
พวกหนูนะไม่ต้องย่ำข้างหลังข้างหลัง
สี่ ห้า หก จะไม่มีผู้หญิงนะคะ นักเรียนของเรา นอกนั้นเป็นผู้ชายนะคะ สี่ ห้า หก เป็นผู้ชาย อ่ะ
เอาเอา
กลองนะคะ ปกติเนาะ ขบวนพาเหรดก็จะมีกลองใช่ไหมคะ แต่ปรากฏว่านักเรียนของเรามันมีน้อย
จับปูใส่กระด้ง
เราไม่ต้องใช้กลองนะคะ เราก็จะมีรถเข็นใส่ลำโพงนะคะ นี่แหละความน่ารักของนักเรียน โรงเรียน P'TEM นะคะ เป็นโรงเรียนขนาดเล็กๆ เล็กมากนะคะ เอาความน่ารักมาฝากค่ะ